อืม จะพูดว่าอะไรดีอ่ะ พูดไม่ออกค่ะ ก็ วันนี้เราจะมาหัดเล่นเกม ชื่อเกมว่าอะไรนะ Murderous persuit มั้งนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ เราอ่านมั่วค่ะ ไปค่ะ เหมือนเสียงเกมน่าจะดังไปนะเธอ ลดหน่อย ฉันว่าเสียงแว้นดังกว่า <laughs> สำหรับใครที่แบบ ยังไม่ค่อยเก็ตนะว่าเกมเนี้ยเป็นเกมแนวอะไร ก็เราจะบอกนะคะว่า มันเป็นเกมแนวว่าเราอะต้องไล่ล่า แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องคอยระวังคนที่แบบจะมาไล่ล่าเราเช่นกัน ซึ่งคือ เราเป็นได้ทั้งสองรูปแบบเขาก็คือในเวลาเดียวกันเราจะเป็นทั้งผู้ล่าแล้วก็เป็นทั้งเหยื่อ อันนี้คือเราลองเล่นมาคร่าวๆแล้วนะคะ แต่อาจจะยังเล่นแบบไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ แต่เราแค่อยากจะไลฟ์มาลองเล่นให้ดูเฉยๆค่ะ นานแฮะ นี่คือเราเล่นมา เล่นมากี่ตาวะเนี่ยขอดูใหม่กันขอดูใหม่กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เล่นไป9ตาแล้ว เล่นไป9ตาแล้วก็ยังเด๋ออยู่นะคะ บอกเลย อันนี้คืออะไรอะ มาแล้ว เกมเนี้ยเรายังไม่ค่อยคล่อง perk นะ อาจจะแบบ ยังจะงงๆอยู่เหมือนกัน แต่เราก็พออธิบายได้ว่า skill เนี้ยมันต้องใช้อะไรยังไง แต่พอคือเริ่มเกมมามันจะมีให้เราเลือก2ตัวนะคะ ก็เป็นตัวนี้ เป็นตัวผู้ชายอีกคนนึง แล้วก็เป็นตัวนี้ เราเลือกตัวผู้หญิงมาค่ะ เพราะว่าเราสวย แต่เขาหน้าเทาไปหน่อยนะ นี่ไม่ได้เปิดอะไรไว้เลยอะ ก็ไม่รู้ว่าใครจะแบบคุยอะไรมาบ้าง แต่สมมุติว่าถ้าเราอะทำร้ายคนอะทำร้ายคนที่ไม่ถูกอะแบบฆ่าผิดคนอะเราก็จะแบบ เราก็จะตุยนะคะ อันเนี้ยไอเส้นข้างบนมันก็คือเหยื่อที่เราอะต้องจะไปหา ซึ่งเราก็ใกล้เจอแล้วนะคะ แล้วว่านี่คนนี้แน่ๆเลยอะ ใช่ไหม จับโป๊ะกระเทย ฟาดค่ะ ปาบ จัดใหญ่จัดเต็ม เมื่อกี้ที่เรากดไปนะคะ เขาจะเรียกว่าสแกนเกย์ค่ะ มันก็จะสแกนว่าคนนั้นอะเป็นอะไรยังไง เหยื่ออยู่ในชั้นเดียวกัน ก็ อ๋อเขาน่าจะอยู่นู่น เฮ้ย มีผู้ล่าด้วยอ่ะ ผู้ล่าอยู่ไหนวะ เอาผู้ล่าอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะสวนมันไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าไปกลัวมันนะคะ สวนมาเลยค่ะ ป้าบ อ้าว เราโดนมันสวนค่ะ เราตายแทน งง ทำอะไรอ่ะ ไม่มีใครเห็นนะ เราไม่ตุยง่ายๆหรอก เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อคนใหม่ เหยื่ออยู่ชั้นบน แน่เขาอยู่ข้างบนฝั่งนู้น แต่พอเวลาไอ้ตรงจุดที่เป็นลูกกระพริบตา เราสามารถกดอันนี้ได้นะคะ เป็นหน้ากาก คือเราจะปลอมตัวเป็นคนอื่นค่ะ แล้วเขาก็จะไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร เอาสรุปเหยื่ออยู่ชั้นไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาลดเลือดก่อนแป๊บนึง จะมาลดเราอะต้องอยู่ในเขตที่มันเป็นเส้นๆสีขาวๆนะคะ แล้วมันก็จะ ตายแล้วกู อีเหี้ยทำไมกูโดนคะ กูงงค่ะ ยังไม่โดนคัดออกนะ ยังอยู่ใช่ไหม หวังว่า ตุยสองรอบแล้ว ตุยแบบงงๆ ตุยแบบ don't know what happened เลยค่ะ เดี๋ยวเราหาอันนี้ก่อน ไอเทมลับ เราได้โป๊ะนะคะ ได้ขนมโป๊ะค่ะ ตอนนี้อยู่ในอันดับหลังท้าย เราจะตายไม่ได้แล้วทีเนี้ย เดี๋ยวนึง ไปค่ะ เฮ้ยเร็ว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  เร็ว ตีอะ รอดรอดบุดหวิดรอดแบบบุดหวิดมาก โอ้ยอีเหี้ยนี่ตามมาฆ่ากูทำไมคะอีควาย เดี๋ยวนะจะจำชื่ออีเวนนี่ไปนะหลายครั้งแล้ว เอาจบก่อนแล้วค่ะ หรือยัง อีนี่มันหลายครั้งแล้วนะคะคุณหัวหน้า นั่นไงเห็นละเห็นเหยื่อแล้ว อีสัตว์ตบคืนนี่ โอ้โอ้ เหยื่ออยู่ในชั้นเดียวกันวะ นี่แน่ๆเลย อีนี่ไอ้นี่ เอานี้เอาระเบิดโป๊ะเอาระเบิดโป๊ะ เอาอีสัตว์เอาระเบิดโป๊ะไม่ทัน สรุปคือกูโดนตุบค่ะ กลับเหมือนเดิมก่อน มึงอะค่ะ มึงอะค่ะกูตบคืนเลยค่ะป้าบค่ะ เหี้ยเหี้ยเหี้ยผู้ล่าผู้ล่าอยู่ไหนวะ ผู้ล่าอีนี่อีกแล้ว มึงคนนี้หลายครั้งแล้วเอาไปที่หนึ่งไปเถอะ ยังไม่จบอีกเหรอ คนที่ได้น่าจะเป็นอีนั่นอะ โอ้ได้ที่สอง สวยๆ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง